อาหารป่า เชิญค่ะ ตามมาค่ะ
เหยียบรถก็ชนงัว
ส้นงัว รถเกือบส้นงัว
เอ้า
เอายังถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ดึงดึงไอ้ว่องกลมน่ะ ดึงไอ้ว่องกลมมันน่ะ วินี่แม่มักยางปลา แม่ลองซื้อพวกนี้อยากซิม
เปรี้ยว ยายบอกว่าเปรี้ยว เปรี้ยว
เหรอ
โอ้ หนูหนูปิมหนูปิมมาดู เนี่ย
นี่ลูกอะไรคะ
อันนี้ อันนี้ยางป่า ยางป่าค่ะ ใช่ หันทายสนามแม่เธอนำ
อันนี้ยางป่า
นี่ยางป่า ขอดูหน่อยนะคะ
นี่ นี่ยางป่านะคะ เคยกินไหมคะ
เคยค่ะ เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวนะคะ
ใช่ค่ะ กินกับแจ่ว
แต่ครูเก๋ไม่เคยกินค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาค่อยซื้อขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวมาค่ะไปซื้อ ครูเก๋มาค่ะครูเก๋ยูทูบเบอร์มาค่ะอินฟลูเอนเซอร์มาค่ะ
โอ้บักนัด
ป้าดเอามา
หน่วยไง
มวยค่ะมวยเคยเห็นไหมคะ
โอ้ยเอาไปเอาไปหนึ่งอยู่หุ่น
มวยบ้านเฮาค่ะ แต่บ้านเขาเจ้านี่น้อยมวย
เอาไปหนึ่งอยู่กรุงเทพหน่อยๆ
กินกิน กระติบข้าวค่ะกระติบข้าวบ้านเราเนี่ย
ก็เหมือนอยู่พัด ก็เหมือนอยู่วัดธาตุอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ผาแด่นน่ะ
โอ้สวยจังเลย ดูดิดูกิน
นี่เด้นี่เด้อีแม่อยากได้นี่อีแม่อยากได้แบบนี้
ค่ะเอาเลยค่ะยายจัดการเลยค่ะที่สบายใจค่ะ
นี่ นี่กล่องข้าวกล่องข้าวโอ้สวยจังเลยนี่
ไม่ไม่เป็นแล้วแต่ยายค่ะที่ยายสบายใจค่ะยายตรงนู้นก็มีนะคะยาย
นี่ของข้าวค่ะ สวยไหมคะ
ยายจ๋าตรงนู้นก็มีนะจ๊ะหนูชมก่อน มีหลายร้านจะยายลายนู้นก็มีจากก็มีแต่ยายเดินไปก่อน เดินไปก่อนจ้ะ
เดี๋ยวยายดูก่อนนะคะ
จริงๆก็มีค่ะ
โอ้นี่อะไร
ที่เพิ่นเอาไปพ้อบุญตี้ถือเบกถือข้าวไปพ้อบุญนำน่ะ
โอ้ยสามร้อยสามร้อยยี่สิบ
สามแสน
อืมแพงมันเอาหางมาแล้วบ่นี่
นะพี่
ปิ้งกล้วยปะคะ
จ้ะ
ปิ้งกล้วยค่ะปิ้งกล้วย
มีกล้วยปิ้งนะคะตาบาท
มีกล้วยปิ้งค่ะ
อืม
ป้าแม่ได้ปะ
ยังนี่ ไม่ก่อน
แม่มวย มวยหน่อย
อืม ปังเอาอยู่บ่ปัง
กินถั่วต้มทั้งวัน
ไม่แข็งนี่เลยนะไม่แข็งเนาะ
ยังลงกันนู่นน้ำปลาทองแม่
ดูก่อนดูก่อน
อืม อุ้ยหอม
โอเค
เนื้อสมกระโดเดมันเค็มน้ำตาลก้อนเดมาตาล
แน่นไข่ได้แท้
มันแข็งยัง
ดูไข่มดแดง ไม่หวาน
เขาก็ถ่ายไปเลยแล้วก็เว้าไปนำ
ไข่มด โลเท่าไหร่คะเนี่ย
อันละจ้าครับอันหาซินั่งตรงนี้แหละลูก
อืมอุ้ย
ไข่มดแดง
ยี่สิบบาท
อันนี้แม่เป่งมา
สิเอาเมือกิน
อยาก
ยี่สิบ
อยากเอามากินเงินนะ
สิเอาเมือกินไสมันเราเมือมื้ออื่น
เงินไทย
ว่าหยังนี่
สามอันร้อย
ถือว่าแพงอยู่บ้านเรา
อีตายเอ้ตาย
เนาะ นี่ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะ
อันนี้จักบาทนี่ บ่มี ยี่สิบคือกันบ่
อันนี้สี่สิบเนาะ
ไอ้อันนี้หมากหยังคะ
น้องม่อนไข่
มันมองไทย
เก้าบาทก็ได้อันนี้ค่ะ อันละเก้าบาทก็ได้นี่
แค่บาทค่ะเป็นต้นไทย นี่จะบาทค่ะนี่
อันนี้ก็เก้าบาท
แม่เอาแหน่อันหนึ่ง
อันเท่าใด
เห็นแต่เขากินในอันนั้น
เอาเอาเอา หมามันสุกนะแม่แบบแบบ
มันยังบ่ชุกได้ฮักเอามาอื่นก็ชุกแล้ว
พอพอดีกินแล้วจ้ะถ้าไม่กินประเทศไทยนะฟังผลนะ
อื่นมันก็ชุกเหรอ
มื้ออื่นนะคะ
เออฮักกระปิดออกมาอื่นชุกโลก
นี่ซื้อแล้วแม่นบ่ของต้องการ อันละเท่าไหร่
นี่แม่หน่วยสุกนี่ลองหนึ่ง
นี่เอาใส่ถุงยางนี่มันก็ชุกโลกแล้ว
มันเน่า
เปลี่ยน
นี่เจ้าจะเอาออกจากถุงยางเลยนะ
มันเน่า
อืม
ไม่ต้องเอาออกคะ
เออไม่ต้องเอาออก น้ำแม่โจม
อืม
เอาอีกบ่
อันละเท่าไหร่คะ
เอออะไรจ้า
อืม
เอาอีกบ่
ค่ะ
พอแล้วค่ะ
มัดลูกมัดนะเพื่อน
พอแล้วค่ะ เสริมไม่ได้แม่
นี่นี่
หน่วยสุก
ดีค่ะ
แล้วเอาออกมา เออแม่จะโทษเงินบาทนะ ก้อนเท่าไหร่
หกสิบ
สี่ร้อยหกสิบ
มากนี่
สี่ร้อยหกสิบ
อัน ไหน
พอค่ะ
ล่าเอ้ยเปลี่ยนแน่เงินมีมีบ่ ไปเปลี่ยนแน่เด้
ยังว่าถามคุณสิเอาเฮาบ่
เอาเงินหน่อยแม่เฒ่าน้ำแน่เด้อ เงินไปเช้าบาทเช้าบีทนึง
มีหน่วยปาดบ่ มีหน่วยนี่
โอ้โห แม่ไม่มีดป่ามาคะยืมมีดป่ามาเลยค่ะลูกสาวอยาก
บ่อยากอันนี้เบิ่ง
อยากเบิ่งนะคะ
เด้เด้นี่อันอันเอาตัวน้อยฮะลูกมันชุกเออเออเออตัวนั้นแหละลูกหลานมันชุก เด้นี่แกกินไอ้สิรถเด้อลูกเด้อ
อ๋อแกะแกะเลยบ่
เออแกไปสิรถเด้อลูกหลานนี่นี่แกออกนี่นายมาจากเอาไปนี่แกออกเอา
จ้ะ กินกินได้เลยแม่นบ่คะ
ได้ แม่ได้มัน
กินได้เลยบ่เป็นหยังหรอก
ได้มันอันปลูกได้บ่คะ
ได้ได้นายมันเจ้าคุณเจ้าถิ่นเจ้าหอกน้ำ
เอาใส่ของน้ำ
เออข้างขางมันมันสุ่มมันเลยลูกกินแม่เนี่ยเอาใส่ข้างขางมันโอ้เป็นโฉยอยู่ตรงนั้น
เป็นเครือบ่คะนี่
บ่มันเป็นต้นกับจ้า เจ้าหมัดเนี่ยเริ่มอืดเจ้าได้กินเบิด
อืม
เอามาเพื่อตะกี้กูนะ
อืมแม่มันเป็นฟีลมันมันนะ
เออขอบใจ มัดนี้เออเออ
อยู่นี่เก๋อยู่นี่
สีเขียวอะ
ไปแล้วค่ะ
ไปใส่
โอ้
เก๋ไม่กล้าจับ
จับได้ไหมคะดิ
อุ้ยไม่จับ ย้อน
โทษนะค่ะจับได้ปะคะ ค่ะโอ้ยค่ะ
เออ
เออ โอ้โห